ต่อไปนี้คือเรื่องเล่าจากภาพถ่ายเรื่องเจ้าหญิงหายตัวได้กับเจ้าชายเห็นผี ตอนแฝดริษยา ครั้งหนึ่งเจ้าหญิงสองพระองค์มีนามว่าเจ้าหญิงอลิเซียและเจ้าหญิงอารีนาได้ออกท่องเที่ยวมายังสถานที่สวยงามแห่งนี้ ในจังหวะเดียวกันนั้นเจ้าชายหนุ่มรูปงามก็มาที่นี่ด้วยเช่นกัน และแล้วเจ้าชายหนุ่มก็ได้เจอกับเจ้าหญิงอลิเซีย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ ช่างสวยงามเหลือเกิน ที่เรามาเจอกันได้ ก็คงโชคชะตากำหนดแล้วสินะ เจ้าหญิงอารีนานั้นสนใจฝักใฝ่ในไสยศาสตร์เวทมนต์ดำ จนกระทั่ง เจ้าหญิงก็สามารถพูดคุยกับสิ่งลี้ลับไร้ตัวตนได้ ไม่มีใครล่วงรู้ถึงเรื่องนี้ เพราะในสมัยนั้น เรื่องพ่อมดหมอผีนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ที่แท้ก็เป็นพี่สาวของเราเองหรือนี่ แม้จะเป็นพี่น้อง เราก็ไม่ละเว้นหรอก เราจะต้องเป็นคนเดียวที่สวยที่สุดในโลกนี้ แล้วเจ้าหญิงอารีนาก็ใส่เข็มอาบยาพิษไว้ที่รองเท้าของเจ้าหญิงอลิเซีย เจ้าหญิงนั้นถูกฝังอยู่ในปราสาทลึกลับแห่งนี้ แม้เจ้าหญิงอารีนาจะเข้ามาแทนที่แต่เจ้าชายก็ไม่สนใจ ดวงวิญญาณของเจ้าหญิงยังคงสิงสถิตอยู่ในปราสาทแห่งนี้ จวบจนเวลาล่วงเลยไป เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้น สวยงามเหลือเกิน แต่หายไปไหนกันแล้วนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แท้ๆเลย รู้สึกว่าถูกชะตาเหมือนเคยพบเห็นกันมาก่อน บ่วงกรรมแห่งโชคชะตาได้ชักพาทั้งคู่ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แม้ทั้งคู่จะได้พบกัน แต่ก็ไม่อาจสมหวังในความรักนั้นได้